ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราค่ะ ในวันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการสุขภาพและความงาม นั่นก็คือ M-Secret ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% และเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ M-Secret เป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากสูตรลับของชาวเกาหลี ซึ่งได้รับการยอมรับและยกย่องจากองค์การยูเนสโกสำหรับคุณประโยชน์ทางสุขภาพและผิวพรรณที่โดดเด่นเป็นอย่างมาก M-Secret มีส่วนผสมหลักนั่นก็คือ Bokbunja บ็อกบุนจา หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของผลเบอร์รี่สีม่วงเข้มจากเกาหลี ซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในระดับสูงช่วยบำรุงทั้งภายในและภายนอก เห็นผลตั้งแต่ผิวพรรณไปจนถึงสุขภาพโดยรวมค่ะ ช่วงแรกที่ทาน M-Secret คุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวกระจ่างใสขึ้น ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น จุดด่างดำดูจางลง และที่สำคัญคือผิวดูอิ่มฟูสุขภาพดีผิวลื่นอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ M-Secret ยังดีต่อระบบภายในอีกด้วย ถ้าเลือดไม่ดีเส้นเลือดอุดตันไขมันในเส้นเลือดมากก็จะนำโรคร้ายมากมายมาสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับเลือดโรคมะเร็งโรคเบาหวาน ไมเกรนความดัน รวมถึงฝ้ากระผิวพรรณที่เสื่อมโทรมและเราอาจต้องหมดเงินเป็นจำนวนมากในการรักษา หรือหากรักษาก็ใช่ว่าจะหายได้ 100% ฉะนั้นเราควรดูแลเลือดให้ดีเพราะหากเลือดดีสุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วย จะดีไหมถ้าวันนี้มีนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่ง ที่สามารถดีท็อกเลือดดูแลเลือดได้อย่างตรงจุดเพื่อให้ระบบการทำงานของร่างกายเราสมบูรณ์ ที่สำคัญออกฤทธิ์เห็นผลลัพธ์ภายใน 5 นาที ขอย้ำว่าเพียงแค่ 5 นาทีคุณจะรู้สึกถึงการทำงานของผลิตภัณฑ์นี้ทันที เมื่อทานแล้วอาจจะเกิดอาการแดงและร้อนตามร่างกาย นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายกำลังขับสารพิษออกมาและจุดที่มีสารพิษตกค้าง ซึ่งอาจเกิดอาการคันเล็กน้อย อาการต่างๆจะเกิดขึ้นแตกต่างกันเฉพาะบุคคล และจะหายไปภายใน 30 นาทีพร้อมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กล่าวมานี้มีชื่อว่า M-Secret กว่าจะมาเป็น M-Secret นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลี เราได้ผสมผสานนวัตกรรมจากยุโรปและอเมริกา ทำให้เกิดความลงตัวที่สมบูรณ์แบบบนความเหมือนที่แตกต่าง วิธีทานผลิตภัณฑ์ M-Secret ซึ่งผลิตภัณฑ์มาในรูปแบบซองเพียงฉีกชง ดื่ม สำหรับผู้เริ่มทานและร่างกายปกติแนะนำให้ทานครึ่งซองโดยเทลงในน้ำครึ่งแก้ว M-Secret มีกลิ่นหอมของเบอร์รี่อร่อยทานง่าย ภายในหนึ่งกล่องคุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพ ผิวพรรณและใบหน้าของคุณกลับมาอ่อนเยาว์ ด้วยนวัตกรรมดูแลเลือดของ M-Secret ที่จะทำให้เลือดของคุณกลับมาสะอาดอีกครั้ง หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ